ครับ ตอนนี้เราก็กำลังอุ่นข้าวเหนียวที่ซื้อมาเมื่อวานนะครับ เพราะมันเย็นมาก ใบตองก็ตัดจากตรงนู้นนะครับ ที่ไปฉี่มาเมื่อคืน
เบียดเบียนธรรมชาติมากนะครับวันนี้ <laughs> คุณโจ้นึกวิธีนี้ได้ยังไงครับ เคยมีประสบการณ์มาก่อนหรือว่ายังไงครับ
อ๋อนึกเอาตรงนี้เลยครับ
อ๋อสดๆนะครับ
พอดีเดินไปเจอก็เลยคิดได้ครับ
อันนี้ครัวอะไรนะครับแล้วแต่โจ้ อีกชื่อหนึ่งครัวอะไรนะครับ
จำไม่ได้ครับเมื่อคืนเมา
นี่ครับวิธีการ อุ่นข้าวเหนียวของคุณโจ้นะครับข้าวห่อใบตอง สุดยอดมากครับ
ครับมีข้าวหลามไหมครับ
เรามีข้าวหลาม2กระบอกนะครับเผื่อข้าวเหนียวที่คุณโจ้ทำใช้ไม่ได้นะครับ
มีแป้ง
เราก็ยังรอดตายด้วยข้าวหลามนะครับ เพราะอะไรนะครับ ข้าวเหนียวกินไม่เป็นนะครับคุณโจ้
ครับ
ถ้าไม่ได้ข้าวหลามเป็นไงครับ แย่
ต้องแย่เลยครับ
โอเคครับ อันนี้เพื่อนเพื่อนคุณโจ้นะครับตอนนี้พนักงานรอกินอย่างเดียว
รอกินค่ะ ทำไม่เป็นรอกิน
โอเคครับตอนนี้เราก็เคลียร์ลานกางเต็นท์ของเราเมื่อคืนหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมุ่งหน้าไปถ่ายรูปข้างล่างนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องฝากชีวิตไว้กับ ครัวแล้วแต่โจ้ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะมีอะไรอีกเมนูนะครับ
มี
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง
อ๋อครับ
กับเบียร์
แล้วข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับ ข้างหลังที่เสร็จไปแล้วคืออะไรครับ นู่นนะครับเสร็จไปแล้วนะครับ
แหนม
มี
ย่างกับ ปลาแอบ
ปลาแอบครับภาษาเหนือเรียกว่าปลาแอบภาษากลางเรียกว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
แอบปลา
แต่ปลา
ไม่ใช่หมกใช่ไหมไม่ใช่ห่อหมกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
แอบปลา อ๋อโอเคครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามข้าวห่อใบตองของคุณโจ้กันนะครับ ว่าจะกินได้หรือว่าต้องอาศัยข้าวหลามนะครับ ก็ ช็อตนี้ก็จบแค่นี้ก่อนใช่ไหมครับเมนูนี้
ครับ
โอเคครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ